คริสต์มาสต้องไปที่โบสถ์แล้วคนโสดต้องไปที่ไหน ไม่ต้องไปไกลมาที่ PHYA JEWELRY ได้เลยจ้า มาซื้อของขวัญให้ตัวเองเร็วคนโสด คนมีคู่ก็มาได้นะจ๊ะ แวะมาดูตัวล็อค Mister Santa Limited Collection ของปีนี้ที่พยาออกแบบมาแบบว่า น่ารักปุ๊กปิ๊กมีเขาน่ารักมากแบบเหมือนแก้มอูมๆแล้วก็แบบว่ามือถือกล่องของขวัญที่แบบผูกโบว์เลิศคล้องกับสร้อยข้อมือก็ได้สร้อยคอก็ได้ หรือว่าจะใส่กับกำไลข้อมือแบบนี้ก็ได้เลยจ้า คือมาที่พยาคือได้ครบเลย แบบเรียบๆของคุณผู้ชายแบบใส่แบบนี้ แต่ว่าถ้าอยากจะแบบเยอะๆหน่อยก็ใส่แบบนี้เลยจ้า รอยหินรอยอะไรของคุณผู้หญิง หรือใครจะซื้อเอาไปเป็นของขวัญก็ได้นะ ช่วงคริสต์มาสปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีไอเดียซื้อของขวัญก็แวะมาที่ PHYA JEWELRY ได้เลยจ้า เดี๋ยวเราช่วยป้ายยาให้เพราะว่าของดีมันแบบ มันต้องโดนนะน้อง